ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูพลังที่โกงที่สุดของสุคุนะใน map Jujutsu Shenanigans กันครับ พลังนี้เป็นพลังร่างเต็มของสุคุนะที่โหดมากๆ และยังมีท่าที่โคตรเท่และสามารถทำลายได้ทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพลังขั้นสุดท้ายของสุคุนะจะโหดขนาดไหน เอาละเรากลับมากันใน map นี้กันอีกแล้วนะครับ Jujutsu Sharingan นะครับหรือว่าอะไรนะจูสึอะไรนะกันเอ้ยเออกันเรียกชาลินกันนี่หว่ามันจริงๆมันจริงๆมัน
เป็นเออ มันชานันกัน
เชนานิกันอะไรสักอย่างเนี่ยแต่กัดเรียกชาลินกันนี่มันเนตรวงแหวนนั่นนะกัด
ใช่ เรียกง่ายดีพี่
อ่ะผมรู้สึกว่ามันมีตัวละครเอ่อลับดีกว่าผมไม่รู้เหมือนกันมันลับป่ะมันมันไม่เชิงลับป่ะกัดหรือว่ามันลับป่ะ
ไม่เชิงรับมั้ง
แต่ถ้ามันปิดมันก็ลับนะเว้ยเนี่ยถ้าเราปิดมันหา <laughs> คือคือเราต้องเปิดเอ่อ overpower นะครับมันถึงจะขึ้นพลังนี้มานั่นก็คือพลังสุคุนะหกแขนนั่นแหละนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ผมมีเอ้ยไม่ใช่มันสี่แขนดิกัดใช่ป่ะ
มันตีแขนพี่ <laughs> ปกติ
แต่ผมมีหกแขน <laughs> ผมเอ่อผมใส่เกินมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาออกแป๊บนึงนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปมันต้องเปิด overpower นั่นเองมันถึงจะมีพลังนี้ขึ้นมาให้เล่นนั่นเองครับซึ่งสามารถน่าจะเล่นได้ทุกคนป่ะกัดน่าจะเล่นได้ทุกคนนะ
ใช่โดยคนที่อยู่ในเซิร์ฟวีฮะ
พลังนี้มันคือพลังอะไรกันเป็นเป็นบอสหรอหรือว่าอะไรอธิบายให้พี่ฟังที
ถ้าตามในเกมแล้วจะเป็นอ่าพลังของบอสในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับพี่ในโหมดโหมดหนึ่ง
อ๋อคือคือให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นพลังนี้แล้วเป็นบอสเหรอ
ใช่ครับมันจะสุ่มคนที่ที่อยู่ในเซิร์ฟนั้นหนึ่งคน
อ๋อก็ อ๋อคล้ายๆคล้ายๆกับ The Strongest Battlegrounds ที่มีพลังลอยมากลายเป็นบอสอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นการสุ่มโอเคพี่ขออนุญาตไปเอาแขนออก
ใช่ใช่แบบนั้น
<laughs> ผมเอาแขนออกก่อนแขนมันเกินมาหกแขนจริงๆซูนะมีแค่สี่แขนนะครับเฮ้ยกัสแต่แขนมันอยู่มันอยู่ใต้รักแร้อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับมันอยู่แบบนี้
เอาเหรอมันไม่ได้อยู่ข้างหลังเหรอเมื่อกี้พี่ไปเอามาจากไหนวะทำไมแขนอยู่ข้างหลังวะเนี่ยอุตส่าห์แต่งตัวเป็นสุคุนะร่างนี้เลยเนี่ยอันนี้คือพลังสุคุนะร่างสุดท้ายแหละนะครับใช่ไหมกัสมันคือร่างเต็มร่างเต็มเรียกว่าร่างเต็ม
ใช่ใช่ล้างเต็มฮะ
นะฮะมันผมก็ไม่รู้นะอันนี้คือสดสดร้อนๆนะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพลังนี้ <laughs> แม่งมาเหมือนกันอ่าเดี๋ยวลองดูกันว่ามันมีท่าอะไรกันบ้างนะครับผมพี่ขอลองโจมตีธรรมดาหน่อยแล้วกันที่ให้กัดเข้ามาเนี่ยเพราะว่ากัดน่าจะรู้อะไรมากกว่าผมในแมปนี้ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาอย่างที่ทุกคนรู้ต่อยถือว่าไม่มีอะไรนะ อืมก็เป็นท่าต่อยธรรมดานะมี อาร์ ป่ะกัดตัวนี้มีท่า อาร์ ไหม
ไม่รู้สิพี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวนี้เลยื
อุ้ยนี่ไงค ออะไรอ่ะนี่ไง
ใช่อะไร
อ๋อเป็นเคาน์เตอร์เดี๋ยว
เจอปะ
เอออ้าวกดไม่ได้แล้วหนึ่งสองสามอ้าวไม่ได้นี่มันทำไงวะต้องมีหลอด ulti
น่าจะต้องหลอดมีหลอดติพี่เหมือนโทโดผมอะที่ต้องมีหลอดติในตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่ก็เลยต้องเก็บหลอด ulti อย่างงี้ใช่ไหมคือไม่ต้องมีเยอะใช่ไหมอ่ะเอาใหม่นะครับจริงๆมันต้องมีหลอด ulti นะครับอ่ะลองให้กัสโจมตีมามากัสนี่เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย
ลายปะพี่
<laughs> ไม่รู้อ่ะโอ้ยนี่ไงอุ้ยโคตรเท่คืออะไรวะ
ไง
<laughs> วิแต่มันทีเดียวเลยเหรอ
โอ้แรงเกิน
วิแรงจัดเอากัสก็ยังไม่รู้อ่ะเนี่ย <laughs> พี่นึกว่า
โอ้พี่ผมสัมผัสครั้งแรกเหมือนพี่เลย
เอ้าเหรอกัสไม่กัสไม่ได้เข้ามาเล่นเลยเหรอเนี่ยครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยพี่ก็นึกว่ากัสเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วอ๋อแสดงว่ามันต้องเอ่อโดนอะไรก่อนหนึ่งทีไม่วะเพราะว่าครั้งเนี่ยมันก็แล้วกดอีกทีก็จะโดนเลยเหรอ
ไม่ได้เข้ามาเล่นเลย
ก็ไม่ใช่นะมันกดใช้ยังไงวะกัสพี่ไม่รู้เลยว่ะ
ต้องต้องกดแล้วหนึ่งแล้วไป
ไม่รู้อะพี่กด พี่กด อาร์ สองทีเหรอหรือว่าไงหรอหรือว่าต้องกดให้จังหวะพอดีวะ
เดี๋ยวต้องไล่สามรอบพี่พี่ลองกดสามรอบ
เออว่ะ เนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวพี่ขอลองขอลองดูกันนะอ่าครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเอ่อสอง
สอง
แล้วก็ครั้งที่สามครับสามอ๋อนี่ไง
จริงด้วยพี่
สี่โอ้
นี่ไงพี่
สามครั้ง
เนี่ยพี่พี่ลองกดไล่ครั้งแรกแล้วพี่ดูข้างๆพี่อ่ะ <clears throat> มันจะมีบอกอยู่ นี่ไง Scale of Dragon
อ๋ออ๋อมันเป็นท่าในอนิเมะไอ้ในมังงะในมังงะมันเป็นท่าไล่เหรอท่านี้มีมีใช่ไหมมีแหละมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีมีพี่เป็นท่าไล่
อ๋อแล้วมันก็มีเอ่อชื่อบอกนะครับนี่ไง
รีคอยเด็ดนี่ไง
รีคอยแล้วก็ท่าสามครับนี่ทวินอะไรไม่รู้
ทวินเมทิโอ
แล้วก็ท่าสุดท้ายอะนี่เลยอื
อืม
ม หมดโทษเท่โกโจมันโดนท่านี้ป่าวะ
ไม่ไม่
โอเคนี่คือท่า
อีกตัวหนึ่ง
อา ครับโหดมากนะมันคือแต่ว่ามันก็คือต้องเก็บหลอด ulti เพื่อไล่มนนี้เพื่อที่จะใช้ทีเดียวตายใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูพวกท่าธรรมดาดีกว่าครับพวกท่าหนึ่งอะไรอย่างงี้ท่าหนึ่งคืออะไรโอ้ไม่เห็นแรงเลยครับท่านี้ถือว่าธรรมดานะไม่แรงเลย ครับเป็นแค่เป็นแค่การสกิดท่านี้เหมือนเป็นการยกมือเพื่อแบบว่านี่ฟาดฟันอุ้ยไกลนะเนี่ยไกลอยู่นะ
ระยะไกลป่ะพี่อุ้ยไกลอ่ะ ไปประมาณนี้
โอ้ไม่ ก็ประมาณสนามหนึ่งสนามหนึ่งตรงนี้อ่ะต่อไปอ่าท่าที่สองท่าที่สองโอ้ โอ้ดูว่าฟูกะฟูกะปะเนี่ยฟูกะนี่ไงอืมธนูเพลิงนั่นเองครับไหนขอดู damage หน่อยกันเดี๋ยวลองใช้เอ่อธนูไฟกับกันอีกทีหนึ่งผมอยากรู้
เอาแป๊บเดียว
damage นะครับตรงนี้ว่า damage จะแรงขนาดไหน อืมโอ้โห
มาก
แรงแรงแต่ถือว่าเอ่อเวลาชาร์จมันค่อนข้างนานนะครับโว้ยพลังนี้ก็เอามาเล่นปกติไม่ได้ต้องเป็นบอสเท่านั้นต้องโดนสุ่มเท่านั้นใช่ไหมถึงจะเล่นได้
อ่า
อ่าต่อไปท่าที่สามครับท่าที่สามคืออะไรไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะนี่
ครับ
อืมโอ้โห
เขาตายเลยเหรอ
ตายเลยท่าจับหัวท่านผู้ชมขออีกทีขออีกที อ๋อนี่อืม จับหัวแล้วก็นี่ครับเขาเรียกว่าตัดตัดตัดคาหัวเลยตัดคามือตัดคามือแล้วก็ท่าสุดท้ายคือท่าที่สี่ครับผมใช้ธรรมดาก่อนแล้วกันเฮ้ยนี่คืออะไรวิ่งใช้อาวุธโคตรเท่
อ๋อ
ไม่ใช่สายฟ้าได้ด้วยหรอเหมือนกัน
มันอาวุธพี่อาวุธมันเป็นอาวุธไสยเวท
อ๋อก็คือสายฟ้านี่คือมาจากอาวุธไสยเวทไหนลองดูอาวุธมันดิ
ใช่ฮะ
มันมันมันอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ทำไมมันไม่เห็นเหมือนอาวุธไสยเวทเลยวะเออมันมันไม่เหมือนอาวุธของซูกุนะเท่าไหร่เลย อ่าแต่ก็ดา damage ถือว่าก็ไม่ได้แรงมากครับเอาไว้เคลียร์คนรอบข้างตัวเรานั่นเองครับอ่ะต่อไปมาดูท่าไม้ตายกันครับท่าไม้ตายคือการกด J มาลุยกลางอาณาเขตเลยเหรอ
โอเค
เกิงอาณาเขตอุ้ย <laughs> อะไรเนี่ย
โอ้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 
อันนี้คืออารามส่งซ่อนมาเหรอไม่
โอ้
การตายแล้วอุ้ยไกลไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายระยะอุ้ยทั่ว map การทั่ว
โอ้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 
map ทั่ว map ทั่ว map เลยทั่ว map เลย
ผมตายอีกรอบ
อุ้ยท่าโหดมากท่าโหดมากไอซูกุนะอันเก่ามันไม่ทั่ว map ขนาดนี้ปะวะหูดูดิอุ้ยท่าอลังการจัดทั่ว map เลยอะทั่วแบบแบบทั่ว map เลยกัสถ้าการลงไปหนีไปอยู่ข้างล่างมันจะโดน <laughs> การลองอ๋อถ้าไม่ตายมันเป็นแบบว่าแค่นี้เลยเว้ยกัสมันแบบไม่มีอย่างอื่นเลย
ไหนๆผมลองลงรถไฟ
เดี๋ยวลองให้กัสไปลงไปอยู่ใต้ดินครับอ่ะเดี๋ยวให้ <laughs> กัสอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินยัง
ลงแล้วพี่
มากังอาณาเขต
เอ้ยเห็นด้วย
อืม <laughs> ไม่ค่อยชอบหน้าไอ้นี่เลยว่ะนี่ไงอารมณ์สงซ่อนมัน
ไม่รอด
เฮ้ยไม่รอดเหรอ อ๋อเออมันโดนทั่วเลยมันโดนทั่วเลยนี่ไง <laughs> โอ้โห รถไฟใต้ดินพังไปหมดนะฮะ อย่างโหดตัดทุกสรรพสิ่งนะครับที่อยู่ในแมปเลยฮะหรือว่ามันไม่รู้ว่ามีระยะหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผมขออนุญาตอีกทีขออีกทีเลย คุณผู้ชมผมจะขอบินไปห่างๆขอบินไปห่างๆเลยว่ามันเอ่อสิ้นสุดที่เท่าไหร่นะครับ เอ่อโอ้โห
กันได้ปะกันอยู่
พี่บินมาไกลมากเลยวัด
เฮ้ยผมกันได้อยู่
มันกันได้ด้วยเหรอพี่บินออกมาโอ้โหโคตรไกลอะโดนโดนอยู่ดีโดนอยู่ดี
แต่ผมกันได้อยู่พี่
ได้เรียกว่าโดนไม่ทั่วแมปแต่เอาไกด์กันได้ไงอะ
อืม กันได้พี่แต่เลือดเกือบตาย
การลองใช้ไอ้นี่ดิมโหรากามโหรากาเราจะทดสอบกันหน่อยสำหรับท่าไม้ตายมโหรากานี่สามารถอยู่รอดได้นานไหมเพราะว่าในอนิเมะนะครับมโหรากาก็น่าจะโดนท่านี้ไปป่าวะเอ้ยมันโดนป่าวะกันมโหรากาโดนเปิดอากลางอาณาเขตป่าวะ
ใช่พี่เปิดอาณาเขตแต่ไม่ใช่รูปแบบเนี้ยเป็นรูปแบบเต็มอะฮะ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่แบบเต็มเหรอ
ใช่เพราะสุคุนะไล่มือเดียวตอนพี่เปิดตีพี่ลองดู
เอาอ๋ออ๋อเออพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่อ๋อถ้าไล่สองถ้าไล่สองมือก็คือแบบเต็มอันนี้ไม่เต็มเหรอทำไมไม่เต็มมันดูอลังการดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองให้กัสเรียกมโหรากาดูนะครับว่าเออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเพลงอะไรเนี่ยกัส มันทำเพลงใหม่ปะเนี่ย ทำไมเพลงมันน่ารักจังเลย
ดูจะเปิดเปลี่ยน
เพลงก็น่ารักเลย
ไอ้คิดมาก
อ๋อเพลงเออไหนไหนอ๋อถึงว่าทำไมเพลงมันน่ารักอ๋อซานตาคลอสซานตาคลอส ซานตาคลอสจะไม่หมดอีกเหรอเนี่ยไหนมาลองดูซิมโหรากา เจออาณาเขตแบบมือเดียว ฉันไม่ใช้สองมือไงล่ะอืม ไม่ไง วิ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 นาน ว่านานอยู่ฮะไม่บล็อกได้ด้วยดิ บล็อกได้บล็อกได้อยู่บล็อกได้อยู่โอ้โหพยายามบล็อกพยายามแล้ว
ปัดตัว
พยายามพยายามแล้ว <laughs> เรียบร้อย ไม่รอด
เอาใหม่พี่เอาใหม่ skill ยังไม่รู้
ไม่รอด
skill
เอาให้กัดแปลงร่างเป็นมโหรากาอีกทีหนึ่ง <laughs> ชอบว่ะมันน่ารักมากเลยอะ แม่งเป็นเสียงแบบ อัญเชิญซานตาคลอสเหรอ
มาแจกของขวัญแล้ว
อัญเชิญซานตาคลอสโคตรน่ารักเอ่ออ่าไหนไหนกัดบล็อกเป็นใช่ไหมเดี๋ยวจะให้กัดบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับเออเปิดสายเปิดสายบล็อกนะฮะมากลางอาณาเขตละฟันขาว อืม นี่บล็อกแล้วเหรอ
บอกแล้วพี่
กัด
พยายามแล้ว
ก่อนหน้านี้มันบล็อกดีกว่านี้อีกเนี่ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวอะอืมเรียบร้อย
ออกตัวไม่ได้
ไอ้กัดเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโกโจแล้วลองใช้ผมมันจะใช้ได้เหรอวะโกโจมันเปิด infinity ไม่ได้นี่ใน map เนี้ย
แต่โกโจเปิดฟรีที่ไม่ได้
แม่งโคตรแปลกเลยโกโจเปิด infinity ไม่ได้ เออก็เข้าใจแหละครับจะทำให้มันแบบว่าสู้กับคนอื่นได้เลยแหละครับมาเดี๋ยวผมจะกางอาณาเขตอีกทีหนึ่งนะครับแล้วจะให้การใช้เขาเรียกว่าสีม่วงแบบ purple แบบเวอร์ชั่นใหญ่มากางอาณาเขตมาสิโกโจซาโตรุการใช้ผิดทางหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยตายเหรอ นี่ไงไม่ตายแต่เลือดลดว่ะกัดเลือดลดเลือดลดอุ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แต่ว่าเลือดพี่ลดนะปกติเลือดไม่ไม่ลดนะเอ้ยแต่ว่าไม่ตายว่ะกัดกัดใช้เร็วไปเปล่าวะหรือว่ามันมันประมาณนั้นอยู่แล้ววะอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีอีกทีสุดท้ายครับเดี๋ยวผมจะเอ่อกดใช้อีกทีหนึ่งเอาแบบระยะใกล้ขึ้นเลยอ่ะกัดใช้เลย ใช้เลยใช้เลยเอ้าได้ไหมได้ไหมน่าจะได้นะ แต่กัดจะทันได้ใช้เหรออุ้ยได้แล้วมาแล้ว สีม่วงอื
รับ
ม
ยิงสองลูกเลย
เอ้ยไหนสองลูกเวียนอีกลูกหนึ่งเลยวิ่ง
มันกลางอาณาเขต
เอ้ยการกลางอาณาเขตได้เหรออ่ะอ่ะทีสุดท้ายทีสุดท้ายจริงๆและทีสุดท้าย <laughs> เอ่อให้การกลางอาณาเขตสวนครับเอ่อลองลองกดพร้อมกันเลยป่ะล่ะกัดกดพร้อมกัน
มาพร้อมแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามกลางอาณาเขตอุ้ยกดเท <laughs> จะมาสู้กับฉันอย่างนั้นแล้วก็โจซาโตรุ
คุณรับสเก็ต
<laughs> แม่งอัดหน้าเลยโอ้ไม่ตาย พี่ไม่ตาย แกเกือบดีแล้ว โกโจซาโตรุ แต่ยังสู้ฉันไม่ได้อยู่ดี อืมเรียบร้อยจงตัวขาดไปซะ อุ้ยแต่ว่าเกือบตายนะจ่อขนาดนั้นมันไม่ตายมันเลือดเยอะมากเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆหน้าโกโจมันค่อนข้างแรงนะครับตั้งแต่สีม่วงลูกใหญ่แล้วอะ เออแต่ว่าอันนี้มันมันมันไม่ร่วงซะทีเดียวนะครับอ่าโอเคแล้วนี่ก็คือพลังเอ่อใหม่ของซูคุนะแล้วกันครับเป็นร่างแบบเต็มตัวนั่นเองครับเป็นร่างเต็มนะฮะแต่ต้องมาเปิดเอ่อ overpower ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้รับพลังนี้มาลองทดสอบกันดูนั่นเองแต่ส่วนใน map หลักจริงๆมันจะเป็นการสุ่มใช่ไหมเออนั่นแหละก็ลองเข้ามาลองเล่นกันได้ครับผมว่าพลังนี้มันค่อนข้างเท่เลยโอเคยังวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเลยกันนะครับผม